จริงๆเรียนภาษาเรียนกับคนรักง่ายที่สุดเลยรู้มะ
แต่ คุณไม่ค่อยมีเวลาเปล่า
พูดแบบนี้ ฉันเป็นคนรักของเธอหรือยังไง
อบอุ่นจนไมโครเวฟต้องเรียกพี่ขนาดนี้เนี่ยจะไม่ให้แอนนิต้าหลงรักเจได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม แถมในฉากนี้นอกจากเราจะได้ฟังเสียงของตัวแม่อย่างบีน้ำทิพย์พูดภาษาจีนแล้ว หนุ่มไบร์ทนรภัทรเองเขาก็มีบทที่จะต้องพูดภาษาจีนด้วยเหมือนกันนะคะ และแม้จะเป็นแค่ประโยคเดียว แต่เจ้าตัวก็ขอซ้อมบ่อยๆ เพื่อให้พูดคล่องนั่นเองล่ะค่ะ
但说的不好 เอออันนี้ดีกว่านี่ดีกว่า但说的不好 นี่คำเดียวนะเนี่ย
อันนั้นน่าจะยากกว่า
เออใช่ เดี๋ยวมีซีนอื่นที่แบบว่าเยอะๆอีก ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่มีผมเลยตอนนั้น
เขาชื่อ你自己做吗
ใช่ผมเป็นคนทำเอง
ฟังเก่งมาก
但说的不好
วันนี้เรามี พี่วัดเป็นคนมาพูดภาษาจีนให้ก็น่าจะถูกแหละเพราะว่าพี่เขาไม่ได้คอมเมนต์อะไร
เบอร์บ้าน
เมาส์ไบร์ทหน่อยได้ไหมคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างในกอง
วันนี้แอบนอนหลับ
อุ้ย
แล้วก็อ้าปากหวอย
อุ้ย เราจะได้ภาพ insert กันไหมนะอยากได้ภาพ insert
ฮะ เดี๋ยววันหลังส่งให้นะคะถ้าหลับในกองแล้วอ้าปากหวอเดี๋ยวส่งให้
มันเป็นช่วงเวลาประมาณ6:30แต่มันเช้ามากมันเช้ามากมันก็งัวเงียเพราะว่าเมื่อคืนเราเลิกดึก แล้วเราก็ตื่นเช้ามากองแต่เมื่อกี้ตอนกินไม่มีท้องร้องทุกคำเลย
ไม่หิวนะ
ไม่ได้หิวเลยนะเมื่อกี้กินกันเยอะมาก
ฮะจริงเหรอ
เขา healthy ไงเขา IF ไงท้องเขาว่าง
อ๋อ
คนสุขภาพดีเขาจะมีเสียงที่ท้อง
ไม่มัน feel แบบว่า อะไร มีอะไรก็คือแบบมันเร็วมาก
อืม
มันเฟื่อยเร็ว
อ๋อมันเอง
ลงไปเลย
ได้เห็นบรรยากาศการถ่ายทำกันไปแล้วเนี่ย
จะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าคะ
อย่าลืมติดตามให้กำลังใจทุกตัวละครกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
เชิญก่อนเลยค่ะ เดี๋ยว
ในละครบนพระจันทร์มีกระต่ายทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์ทางแอปพลิเคชันวันดีค่ะ
คุณแอนต้องไปอังกฤษ 10 วันครับกลัวพุงจะเบื่อเลยให้กลับเมืองไทยก่อน